ถ้าหนีแม้แต่เรื่องที่นี่ซอยเปียนนท์ผมรอให้พี่น้องมาเหยียบหัวผมอยู่ว่าถ้าโกติมันเลวอะ
ถ้า24 25สมมติคุณไปจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่หนีออกนอกประเทศ
หนีไปทำไม
ถ้าตำรวจจะจับก็จะให้จับ
ไม่ให้จับ
อ้าว
ไม่หนี
อ้าวแล้วไปไหน
ผมจะสู้ที่นี่แหละ หนีไปทำไม
แต่จะไม่หนีออกนอกประเทศถูกไหมฮะเป็นสัจจะว่าวันนั้นถ้าโกติจะไปจะเกิดอะไรขึ้นโกติก็จะอยู่
หนีทำไม หนีทำไม ถ้าหนีเนี่ยไม่ใช่นักสู้
อืม อืม
ผมหนีและพี่น้องที่อยู่ข้างหลังผมที่ไปกับผมเขาอยู่ที่ไหน
อืม อืม
เราเป็นผู้นำเราต้องกล้าแต่วันนี้ผมสู้เพื่อชนะ
อืมอืม อืม
ผมไม่ได้สู้ตาย
อืม
สู้ให้พวกฝ่ายตรงข้ามมันตาย
นี่ไงแล้วมันจะชนะตรงไหนต้องมีคนตายเหรอมันถึงจะชนะประเทศนี้
สู้เพื่อชนะ ไม่ตายก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ได้สู้ตาย สู้เพื่อชนะ
อืม อืม
จะชนะทางด้านการเมืองชนะในรัฐสภาก็ขอให้ชนะ
อืม อืม
แต่ต่อไปนี้พี่น้องคนเสื้อแดงจะไม่มีวันแพ้ผมจากคนหนึ่งแหละจะไม่ยอมแพ้
อืม
และจะไม่ให้ยอมโดนกระทืบโดนยิงโดนฆ่าเหมือนที่ผ่านมาเด็ดขาด
อืม อืม อืม
มีมือมีตีนนะครับลุยเป็นลุยครับแรงเป็นแรง
อืม
ผมบอกแล้วคุณดีมา
อืม
ผมก็ดีไป
อืม
คุณพูดมาผมคุยได้นะครับแต่ถ้าคุณแรงมาผมแรงไป
อืม อืมถ้าอย่างนั้น จุดจบผมก็ยังเดาไม่ได้หรอกว่าวันนั้นมันจะเป็นยังไงเพียงแต่ว่ามันมีวิธีอื่นนอกจากนี้ไหมว่าจะไม่ไปเผชิญหน้าแล้วเพื่อชนะ
มี
อะไร
เสอ้าย คุณเลิกชุมนุมทันทีเลย
อืม
เพราะวันนี้ข้อหากบฏ
อืม
มีคนแจ้งความจับเรียบร้อย
อืม
เพราะที่ทำไม่ว่านะประสงค์ ICU
อืม
นะครับจำลองศรีเมือง นะครับ
อืม
พันธมิตรทั้งหมด
อืม
นะครับที่เสนอหน้าทุกวันนี้พวกคุณคือผู้ก่อการร้าย
อืม
คดียังไม่โดนเลยครับเพราะฉะนั้นคุณคือคนเลวของประเทศชาติไม่ใช่คนดี
อืม แดงก็มีก่อการร้ายแกนนำเหมือนกันถ้าคุณไปว่าเขาแรงเดี๋ยวก็เข้าตัวคนที่คุณรู้จักอีกหรอก
ก่อการร้ายก็ดำเนินคดีไปตามกระบวนการแต่ฝ่ายนี้
เออ เออ
นะครับคดียังไม่เคยเดินดำเนินคดีเลย
เออ อืม
เมื่อตั้งแต่เพราะฉะนั้นไม่ว่าประชาธิปัตย์ไม่ว่าพันธมิตร
อืม
ไม่ว่าสลิมทั้งหลาย
อืม
รวมทั้งไอ้ตุนด้วย
อืมไม่เอาฮะอ่ะ
นะฮะ ถ้านะครับ จะให้สงบอย่างคุณว่า
อืม
คุณเลิกชุมนุมสิ24 สลายเลย
อืม อืม
เพราะที่คุณประกาศนี่มันผิดกฎหมายนะนี่คือกบฏ
ถ้าวันนั้นเสอ้ายเกิดประกาศอ่ะแพ้แล้วคุณก็จบใช่ไหมฮะ
จบ
จะไม่มีออกไปแบบเฮ้ยจะไปบุกเยอะๆบ้านเสอ้าย
ไม่บุกทำไม
ไม่มี
ไม่มี
คุณไม่คิดใช่ไหมจะไปล้อมบ้านเสอ้าย
ไปล้อมทำไม
ไม่ล้อมใช่ไหม
มีค่าเหรอ
เออ
ผมไม่เคยให้ค่าเลย
อืมอืมไม่มีแผนที่จะไปปิดบ้านคนนู้นคนนี้เหมือนกันเอาคืนไม่มี
ผมไม่ใช่ศัตรูเสอ้ายนะ
อืม
แต่เสอ้ายเป็นศัตรูกับคนทั้งประเทศ
อืม
ศัตรูกับรัฐบาลเพราะคุณคือกบฏไง
อืม
คุณประกาศรัฐบาลผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อืม
113กบฏ
ไม่กลัวใช่ไหมว่าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นแล้ววันหนึ่งคนชื่อโกติจะถูกตาหน้าว่าคุณเป็นพวกพาคนไปตายเหมือนกัน
ก็โดนมาแล้วนี่ครับกลัวอะไรครับ
อืม อืม
ปี 53ปี35พฤษภา
อืม อ่า
ทำไมล่ะครับจำลองศรีเมืองไม่อายอ่ะ
อืมอืม
ก็โดนตาหน้าใครตาหน้าประชาธิปัตย์ตาหน้าว่าพาคนไปตายอ่ะ
ถ้าแดงจะไปจริงคุณต้องไปด้วยวันนั้นจะต้องมีคุณด้วย
ผมจะนำทัพเอง
อืม หวังว่าคงไม่เกิดใช่ไหม
ไม่หวังครับเกิดก็เกิดอะไรจะเกิดก็เกิด
อืม
วันนี้อย่าไปกลัวความกลัวทำให้เสื่อมท่านนายกสมัครท่านพูดตลอดวันนี้ไม่มีใครกลัวใครแล้วครับ
คุณคิดว่าคำสัมภาษณ์ที่คุณพูดออกมาทั้งหมด ถ้าจะมีชาวบ้านด่าคุณละงมเลยคุณก็รับได้
ผมก็โดนอยู่แล้วนี่ครับ
อืม
ผมไม่เคยกลัวคำด่าคำติฉินนินทากลัวการกระทำการกระทำที่ทำชั่ว
อืม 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 อืม
ทำชั่วต่อคนเสื้อแดง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่เคยทำชั่วต่อคนเสื้อแดง
อืม
ไม่เคยทำชั่วต่อรัฐบาล
อืม
นะครับไม่เคยทำชั่วต่อพรรคเพื่อไทย
ครับ
เราปกป้องตลอดแม้แต่รัฐบาลแม้แต่พรรคไม่เคยมาดูดำดูดีผมก็ไม่เคยกล่าวหาไม่เคยน้อยอกน้อยใจเพราะเรารักของเรา
อืม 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 อืม
ผมรักทักษิณรักยิ่งลักษณ์
ครับ อืม
มันหนักไอ้นะครับ
อืมถ้าจะตายนี่คุณตายเพราะใครตายเพราะทักษิณเหรอ
ผมไม่ได้ตายเพราะทักษิณ
เออ
ผมรักกับตายคนละอย่างผมรักพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงที่อุดมการณ์อยู่บนความถูกต้องต่างหาก
เออ อืม
สีแดงคือสีแห่งชาติ
อืม
นะครับสีแห่งความถูกต้องสีแห่งมงคล
อืม
เห็นไหมครับตรุษจีนทำไมต้องใช้สีแดงเพราะสีแดงคือสีแห่งมงคล
อืม อืมคุณคิดว่าคุณทำมาทั้งหมดคุณทำถูก
ทำถูก
อืม ไม่ได้มีอะไรผิด
ไม่เคยผิด
โกตี๋ทำมาทั้งหมดเคยถามชาวบ้านบ้างไหมหรือถามคนที่เป็นสส
ครับ
ถามแกนนำแดงบ้างไหมว่าเฮ้ยไอ้ที่ผมทำมาคุณเอากับผมไหม
คุณไปถามทำไมอ่ะ
อืม
คนเราเป็นผู้นำนะครับทำอะไรต้องมั่นใจในตัวเอง
อืม
ผมนึกบอกว่าพฤติกรรมคือคำตอบ
อืม
ค่าของคนคือผลของงาน
ครับ อืม
ผลงานเขาประจักษ์เอง
อืม
นะจะบอกว่าผมดีไหมผมเลวไหมผมตอบไม่ได้อยู่ที่พี่น้องดูเพราะฉะนั้นจากที่มาสร้างสถานีนี้
อืม ครับ อืม อืม
ไม่มีแม้แต่ปากกาด้ามหนึ่ง
อืม
ยังออกอากาศได้นะทุกวันนี้ใช้เวลาเดือนเดียว
อืม อืมอ่ะ
คงตอบทุกอย่างได้นะ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณโกติครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับและทั้งหมดนี้ผมไม่ต้องสรุปอะไรนะฮะหลังจากนี้24
ครับผม ครับสวัสดีครับ
25ให้พฤติกรรมเป็นคำตอบว่าท่านจะเลือกฟังเลือกอยู่และเลือกให้กำลังใจฝั่งไหนพฤติกรรมเป็นคำตอบดีกว่าฮะ
แม่ขออย่าเพิ่งจบได้ไหม
ว่ายังไงฮะ
ผมเรียนคุณพุทธอย่างนี้
อ่า
วันที่
ครับ
23นะครับตั้งเวทีเสร็จวันที่24 พี่น้องที่แดงแนวทางกับโกติเรามาระดมพลซ่องสุมกำลังที่นี่
อืม อืม อ่ะพฤติกรรมคือคำตอบฮะทั้งหมดนี้ก็อย่างที่บอกจะถูกจะผิดรับได้กับเสียงด่า
ครับ ครับ จิบจิบ หากระสุนมาเป็นแสนนัดหลบมาแล้ว
ให้พฤติกรรมเป็นคำตอบฮะแล้วท่านก็ตัดสินเอาเวลาหมดแล้วฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บะหมี่จาย่า
ของโปรดของหนูเลย
มาค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้ทานนะคะ
บะหมี่จาย่า อร่อยรสเนื้อ เส้นเหนียวนุ่ม หอมรสเนื้อไม่เหมือนใคร
กลิ่นจาย่าหอมจังเลย
หอม อร่อย เข้มข้น บะหมี่จาย่า ทุกกระบวนการผลิตถูกต้องตามหลักฮาลาล 100%สั่งซื้อได้ที่ 022949898 จาย่า เพื่อนแท้ชาวมุสลิม